พอดีวันนี้นะครับพี่ก็กลับมาแล้วครับ คือกลับมาอยู่ในโหมดที่แบบว่าโหมด Hello Kitty บอกเลยว่าเราน้ำหนักเพิ่มนะครับ ตอนนี้ 66 นะแล้วเราก็เลยจะมาไล่คันนี้ครับบักงูเขียว ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะ ไอ้จ๊อบมันก็จะวิ่งได้ปะแต่เรายังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่า งั้นเอารถออกไปขี่เลยดีกว่าไปงั้นเดี๋ยวออกมาดูกันเลยครับ คลิปให้หน่อยแบบเปิดคลิปแบบของพี่อะ เปิดแบบลำเลย ต้องเหมือนทุกกระเบียดเลยนะ
ฮะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่าน
จำได้อยู่ผมดูพี่เยอะมาดูว่าผมเป็น FC ขนาดไหน โอเคครับผมกราบสวัสดีพี่น้องครับวันนี้พบกับ
<laughs>
Infinity Bank ครับผมเป็นไง
เดี๋ยวกูเปิดเองดีกว่านี่ไอ้จ๊อบเราต้องเปิดฝั่งนี้ พื้นที่กูจะยาวหน่อย ต้องแบบลำมวยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank ครับทุกคนพอดีวันนี้นะครับพี่ก็กลับมาแล้วครับคือกลับมาอยู่ในโหมดที่แบบว่าโหมด Hello Kitty นะครับคือแบบแอปเปิลไงดูทุกคนก็ช่วงนี้พี่เป็นลงพุงแล้วนะครับบอกเลยว่าเราน้ำหนักเพิ่มนะครับตอนนี้ 66 นะประมาณนี้โลนึงเลยจ๊อบแล้วเราก็เลยจะมาไล่คันนี้ครับบักงูเขียวทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะแล้วก็คอมเมนต์มาพี่แบงค์ครับพี่แบงค์ต้องไล่สเตอร์เป็น 14 25เยอะพอไหมครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้มาดูฝั่งนี้พี่จ๊อบพี่ไล่เป็น 14 25 แล้วนี่เราใช้ข้างหน้า 14 เห็นไหม 14 แบบเจาะด้วยเราอินดี้แล้วก็ข้างหลังเป็น 25 ดูดิเล็กต่อยเดียวเลย ไอ้จ๊อบมันก็จะวิ่งได้ปะแต่เรายังไม่ได้ลองเลยนะว่ามันจะวิ่งดีหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนบอกว่ามาไล่ล้อให้มันลื่นด้วยก็เลยอ่ะดูมึงดูแล้วกัน ลื่นพอไหม ลื่นพอไหม ดูดิยังจะไม่หยุดหน้าด้านด้วยนะก็เลยจะมาลองแต่ว่าตอนนี้รถเราก็เป็นสเต็ป53เหมือนเดิมนะครับแต่เพียงแค่ว่า53ร่างเดิมแล้วก็กล่องเดิมเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะดูว่ามันจะวิ่งได้ดีไหมเราทำดีที่สุดตอนนั้นอยู่140 GPS Q star ใช่ไหมรอบนี้เดี๋ยวเรา Q star ออกไปจับด้วยว่ามันจะวิ่งได้อย่างที่ น้องๆพูดกันหรือเปล่าแต่ว่าบางคนที่เป็นช่างเขาบอกผมว่าให้ใช้15
Okay.
27 26 25อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่รถเรามันเป็นรถสภาพหนัก body เต็มเนี่ยมันจะไล่อย่างนั้นมันจะวิ่งได้ไหมพี่ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมีน้องคนนึงคอมเมนต์ว่าให้ลองใช้ 14 25 ดูก่อนพี่ถ้าไม่ได้ค่อยไป 16 27 16 26 เอ้ย 15 27 15 26 นะครับพี่ก็เลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวจะลองเอาออกไปดูกันไอ้เจ้ามึงว่ามันจะวิ่งดีกว่า140ป่ะวะ
Okay. ไม่น่าถึง
คือตอนนี้เราไม่ได้แตะเครื่องเลยนะเครื่องยืนพื้นไปเท่าเดิมแต่ 14 26 มันตัดแล้วไง ก็งั้นเอารถออกไปขี่เลยดีกว่าไปงั้นเดี๋ยวออกมาดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาเจ้าบักงูเขียวนะครับออกมาขี่เล่นอีกแล้วครับผมก็วันนี้พี่ได้ทำการไล่คันนี้เป็นสเต็ปแบบใหม่นะครับทุกคนหลายๆคนจะถามว่าเอ้ยพี่แบงค์ไอ้งูเขียวไปถึงไหนแล้ว53คือแต่ก่อนเราไล่ได้มัน GPS ตรงนี้มันได้140ใช่ป่ะแล้วก็ถ้าไล่แบบแก๊กเลยมันได้144ใช่ป่ะแต่ว่าตอนเนี้ยพี่จะไล่แบบไม่ให้มันแก๊กแต่ว่าให้มันวิ่งนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวกำลังจะพาลองไปทำนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปทางอื่นดีกว่าวันนั้นเบื่อทางเดิมแล้วไปทางใหม่บ้างนะครับผมมา นี่ไปทางนี้ไปทางนี้นี่ครับเดี๋ยวพาไป เขาเรียกว่าเส้นตรงเป็นเส้นบ้านผือนะแถวเนี้ยให้รู้ดีนะเดี๋ยว โอ้ โอ้ เกียร์2โอเคครับตอนนี้สเตอร์ที่ใช้นะครับเป็นสเตอร์14 25นะครับลดลงมา1ฟันตอนแรกเราใช้14 26นะตอนนี้เราจะมา14 25แต่คือพวกพี่ๆเนี่ยเขาบอกผมว่าให้ไล่นะครับให้ไล่ยังไงก็ได้นะครับให้มันได้15 25ผมก็เลยโอ้โหไล่สเตอร์15 25นี่คือกูต้องไล่ยังไงเหรอต้องบอกว่าสเตอร์มันจะไอ้นี่มากเลยนะครับมันหนักมากอ่ะมันจะขี่ได้เหรอประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเราลองไล่กันดูโหไปไม่ได้ด้วยรถเดี๋ยวขออนุญาตครับทุกคน รอก่อนแป๊บนึง ไป มา เฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยตั้งด่านหรือเปล่านั้น ใช่หรือเปล่านั้น โอ้โหตำรวจจริงๆด้วยนะครับไม่รู้ว่าตั้งด่านหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็แบบค่อยๆค่อยๆไปเบาๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไล่จับเรานะ รู้สึกว่าจะมองละแล้วก็จะหันรถละด้วย <laughs> หยอกนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าซอยนี้ดีกว่านะครับสเต็ปตอนนี้นะครับก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทำตามที่บอกแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ถ้าอันไหนดีเดี๋ยวผมจะบอกน้องๆทุกคนไปเรื่อยๆนะครับก็ให้น้องๆทุกคนก็ติดตามชมแล้วกันเพราะว่า53เราไม่ได้ไล่มานานแล้วนะครับกลับมาคืนวันๆกันสักหน่อยเพราะเราเอาแต่โอ๊ยเชื่อปะใจเฮ้ผู้สาวเพราะว่าเราเอาแต่คันอื่นไปลองนะครับคัน53ลืมไปเลยโอ้โห นี่ยางกูลื่นหรือว่ายางกูรั่วเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นแบบสายๆวะ แล้วรถกูมันแรงเกินพิกัดตอนนี้พี่ก็ได้ตั้งค่า GPS แล้วนะครับผมโอ้โหแล้วกูมาอยู่ตรงไหนของดาวอังคารโลกวะเนี่ย โอ้โหแม่งแรงว่ะทุกคนไม่ได้แอคอาร์ตอยู่ละโคตรแรงเลยอ่ะ <laughs> แล้วเสียงวาล์วจะดังๆนิดหน่อยนะครับเพราะพี่ตั้งวาล์วหาดูนะครับพี่ตั้งวาล์วหาดูอยู่นะครับมันก็จะค่อนข้างดังนิดนึง นี่ มา ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย นี่ออกขวานี้เลย นี่เดี๋ยวพาหมอบดูชิวๆนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นโหมดไอ้นี่แล้วกันโหมดเขาเรียกว่าอะไรนะโหมดเรียวลี่นะครับถ้าโหมดเรียวลี่มันจะดูว่ารถเราเนี่ยวิ่งเท่าไหร่แต่ว่าผมจะตั้งประมาณ 1,500 เมตรนะครับเพราะเราจะเอา GPS ความเร็วสูงสุดนะครับถ้าตั้ง 1,000 เมตรก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเร็วพอหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่มีปัญหาหรอกพูดถึงอ่ะ มันก็ได้หมดแหละเดี๋ยวเปิดหน้า status ไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าน้องๆอยากไล่แบบดันโลหรือไล่1,000 เมตรอ่ะ ถ้า1,000 เมตรก็คือวัยรุ่น1,000 เมตรถ้าดันโลก็คือ 1.5 ถึง 2 โลประมาณเนี้ย เกียร์3นั่งขี่นะ เกียร์3ไปแล้ว เกียร์3นะเนี่ย เกียร์4โอ้โหเกียร์3 120กว่าเฮีย น้ำมันกูก็จะหมดนะครับทุกคนอาจจะหมอบได้รอบนึงแล้วก็คงจะกลับเลยนะครับประมาณนี้เพราะน้ำมันเราค่อนข้างที่จะบางแล้วนะครับบางแล้วไปเดี๋ยวพาลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปไปที่ทางเลี่ยงกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวกล้องกูติดหรือเปล่าสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงทางเลี่ยงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บนะครับว่ากล้องติดหรือเปล่านะครับ
Okay.
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางผมบอกเลยว่ามันขึ้นเนินนะครับเดี๋ยวผมขอดูกล้องแป๊บนึงนะครับว่าติดหรือเปล่านะครับแป๊บนึงครับทุกคนน้ำมันก็จะหมดนะครับน่าจะหมดไปแค่รอบเดียวนะโอเคกล้องติดปกตินะครับน่าจะหมดไปแค่รอบเดียวนะครับทุกคนพี่ก็จะ พาจัดเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวขอตั้งไอ้นี่ก่อนนะครับเป็นวัยรุ่น 2,000 เมตรแล้วกัน Drag Racing นะครับ custom นะครับ 1,500 เมตร เอาสัก 2,000 เมตรแล้วกัน2,000 เมตรเลยจัดไป2โลนะครับไม่รู้ว่าเส้นนี้จะวิ่งยังไงนะครับดูแล้วกันนะ ไป ใส่หมวกกันน็อกนะทุกคน ใส่หมวกกันน็อกนะครับทุกคน ดูใน GPS เอาแล้วกัน ไปแล้วกูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เท่าไหร่ไม่รู้ ไปด้วยพี่ผมไปด้วย นี่หมอบเม็ดหน่อย หมอบเม็ดหน่อย ไปขึ้นเนินไอ้เหี้ย วัยรุ่น1,000 เมตรขึ้นเนินลมโคตรแรงเลย โอ้โหลมแรงเกินครับทุกคน โอ้ลมแรงลมแรงเกินว่ะ เดี๋ยว ลมแรงเกินว่ะทุกคนหมาสี่แมงเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลมแรงโพดดูดิฟังเสียงลมดิดูดิดูนะดูนะ โอ้โหดูดิหมวกสั่นน่ะดูรถดูรถดิดูรถดิโอ้ยเฮียเดี๋ยวใหม่ครับทุกคนเอาขากลับแล้วกันขากลับแล้วกันโอ้โหไม่ได้แอคอยู่ละ <coughs> เนี่ยครับไม่ได้แอคอยู่ละแป๊บนึงนะ เมื่อกี้น่าจะประมาณ135 GPS นะครับผมน่า 135 G เดี๋ยวเราขากลับดีกว่า ขากลับนี้ถ้าจะเฟี้ยวกว่านะ ขี่รถเล่นเย็นๆไข่นะหลายๆคนก็จะคิดถึงผมขี่รถแบบแต่ก่อนนะแบบขี่ไปแซวสาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผมก็เดี๋ยวขอยูเทิร์นไปเลยแล้วกันนะ โอเคเมื่อกี้วิ่งได้เวลา 135G นะเอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ไป ไปแล้ว ต้องมาแล้วไปแล้วจ้า เท่าไหร่ไม่รู้ว่ะเฮ้ย วิ่งได้หรือเปล่าวะเนี่ย14 25เหมือนจะไม่ไหว เหมือนจะไม่ไหวเลยว่ะทุกคน ไม่ไหวว่ะ14 25ทุกคน14 25มันกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะมันกลายเป็นแบบว่ามันต้านไปเลยครับทุกคนก็สำหรับใครที่จะลอง14 25ถือว่าไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านนะพี่ลองให้แล้วสเตอร์14 25ใช้ไม่ได้นะครับโอเคทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะครับไม่แนะนำนะครับ14 25ผมว่ามันตื้อไปนะครับสำหรับสเต็ปนี้นะครับอันนี้เป็นของชุดช่างเฮงสุพรรณนะครับที่พี่ลองไปก็คือดีที่สุดตอนนี้เป็น14 26นะครับที่วิ่งอยู่ 140G คิวตานะครับแต่ว่าเส้นนี้ไม่ใช่เส้นเดิมที่เราไปวิ่งนะครับเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่พี่มีความรู้สึกว่าท้ายมันค่อนข้างที่ยังตื้ออยู่หรือว่าเราใส่หมวกกันน็อกอันใหญ่ด้วยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะมาไล่อีกนะครับอาจจะรอบหน้าจะไล่เป็นสเตอร์15แล้วจะเปลี่ยนแนวเป็นสเตอร์15ก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของบักดุกหรือคันไหนก็ตามที่อยากให้พี่ขี่เข้าป่าบ้างขี่แบบสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยติดตามชมกันไว้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับแต่ว่าพี่ขอไล่คันนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไปดูถึงที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์และอย่าลืมแอปไปเล่นเกมกันด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับ53วันนี้เราไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ